นะครับเพราะที่นี่เป็นศูนย์
นายชาชิวัฒน์ ศรีแก้ว อธิบดีศาลปกครองอุบลราชธานี พร้อมคณะศิษย์เก่าธรรมศาสตร์ ในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานี ลงพื้นที่มอบชุด พี พี อี และเงินสด เพื่อสนับสนุนบุคลากรทางการแพทย์ต้านภัย COVID-19 โดยจุดแรกคณะได้เดินทางไปมอบชุด พี พี อี ณ ที่ว่าการอำเภอเมืองอุบลราชธานี โดยมีนายนครสิริปัญญานันท์ในอำเภอเมืองอุบลราชธานี เป็นตัวแทนรับมอบชุด พี พี อี จากนายชาชิวัฒน์ ศรีแก้ว อธิบดีศาลปกครองอุบลราชธานี และคณะศิษย์เก่าธรรมศาสตร์จากนั้นเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที คณะได้เดินทางไปที่โรงพยาบาลสนาม ศูนย์การเรียนรู้บ้านยางน้อย มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี ตำบลเกาะเอ อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานี เพื่อมอบเงินสนับสนุนบุคลากรทางการแพทย์ โดยมีดอกเตอร์นายแพทย์สาโรจน์สมชอบ รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานี และผู้อำนวยการโรงพยาบาลเขื่องใน เป็นตัวแทนรับมอบ พร้อมกล่าวขอบคุณคณะศิษย์เก่าธรรมศาสตร์ ในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีที่เล็งเห็นความสำคัญในการปฏิบัติหน้าที่ของบุคลากรด่านหน้า ซึ่งตนและเจ้าหน้าที่ทุกคนพร้อมปฏิบัติงานร่วมกัน เพื่อดูแลผู้ป่วยให้รอดพ้นจากภัย COVID-19 ต่อไป จากนั้นเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที นายชาชิวัฒน์ ศรีแก้ว อธิบดีศาลปกครองอุบลราชธานีพร้อมคณะศิษย์เก่าธรรมศาสตร์ เดินทางไปมอบชุด พี พี อี ให้กับโรงพยาบาลสนามอำเภอกุดข้าวปุ้น โดยมีนายตถาพรสมพอง นายอำเภอกุดข้าวปุ้น เป็นตัวแทนรับมอบในโอกาสนี้นายวิสิทธิ์ผลดกพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดอุบลราชธานี พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่นางสาวธนชนกสุริยเดชกุล นายกสโมสรไลออนชยางกูลอุบลราชธานี ร่วมมอบอาหารกลางวันสนับสนุนบุคลากรทางการแพทย์ด้วยสำหรับผู้ป่วย COVID-19 ในพื้นที่อำเภอกุดข้าวปุ้น ผู้ป่วยสะสม สี่ร้อยสามสิบเก้า ราย รักษาหายแล้ว สามร้อยแปดสิบสี่ ราย เสียชีวิต สี่ รายส่วนสถานการณ์ COVID-19 ในวันที่ สาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จังหวัดอุบลราชธานีพบผู้ติดเชื้อเพิ่ม เก้าสิบสี่ ราย มาจากกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัด ห้าสิบเก้า ราย ติดเชื้อในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานี สามสิบห้า ราย แยกเป็นอำเภอเมืองอุบลราชธานี สิบเจ็ด ราย เรือนจำ หนึ่ง ราย ตำบลในเมือง สิบหก ราย อำเภอนาจลวย ห้า ราย อำเภอวารินชำราบ สี่ ราย อำเภอน้ำยืน อำเภอสิรินธร พื้นที่ละ สอง รายพื้นที่ละหนึ่งรายได้แก่อำเภอดอนมดแดง อำเภอตระการพืชผล อำเภอทุ่งศรีอุดม อำเภอพิบูลมังสาหาร อำเภอศรีเมืองใหม่ มีผู้รักษาหายเพิ่ม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ราย เสียชีวิตเพิ่ม สี่ ราย สรุปขณะนี้จังหวัดอุบลราชธานีมียอดผู้ติดเชื้อสะสม หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยสิบห้า ราย ยอดเสียชีวิตสะสม แปดสิบแปด ราย ยอดผู้รักษาหายสะสม หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ราย ใส่เครื่องช่วยหายใจ ห้า ราย
ลองชิมไม่อร่อยก็ต้องบอกอร่อย อ่าสูตรนี้จะมีแค่สุนีเพราะ